เจอกันอีกแล้วคลิปนี้เนี่ยมาสอนทำสองชั้นฉบับ Google สำหรับคนที่ทำไม่เป็น Free Fire เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ล็อกอินผ่าน เอฟ บี อย่างเดียวแล้วนะครับล็อกอินผ่าน Google ก็เป็นที่นิยมมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสองชั้นใน จี จี ให้เป็นตามนี้ไปดูกัน ก็ให้เราทำการล็อกอินผ่าน Google ก่อนนะครับไม่ว่าเราจะได้รหัสมาจากไหนนะครับหรือว่าเป็นรหัสของเราเองนะครับพอเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรายังไม่มี สอง ชั้นนะทำการกดที่โปรไฟล์นะครับแล้วกดไปที่จัดการบัญชี Google นะครับกดไปเลยพอกดปุ๊บทุกคนจะเห็นนะครับมีหน้าแรกมีข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลและความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ความปลอดภัยเราเห็นรูปกุญแจนี่ไหมความปลอดภัยกดไปนะครับพอกดมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมีรหัสผ่านนะครับที่ตั้งรหัสผ่านได้นะครับอีเมลกู้คืนเนี่ยสำคัญโทรศัพท์กู้คืน ถ้าจัด ไอ ดี ไปแล้วควรใส่นะครับแต่ว่าควรใส่ตามคำเตือนนะไม่ใช่ซื้อปุ๊บแล้วเอามาใส่เลยไม่ได้นะครับต้องทำตามคำเตือนนะว่าใส่ได้ตอนไหนนะครับการ ไอ ดี ล็อกนะครับการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับกดไปนะครับกดแล้วไม่ใช่ให้เราใส่พายอีกรอบหนึ่งก็ใส่ไปโอเคพอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับการยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนนะครับอ่ะให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับทุกคนจะเห็นคำว่า Authenticator นะครับกดไปนะครับทำผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่นี้มาสอนวิธีการยืนยันแบบใช้แอปนะครับกดไปนะครับกดปุ๊บแล้วก็กดตั้งค่านะครับ แล้วมันจะขึ้น คิว อาร์ code นะครับให้สแกนนะครับโหลดแอป Google Authenticator นะครับโหลดมานะครับแล้วกดที่สแกน คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้แตกต่างจากวิธีในเฟซที่เคยสอนไปนะครับมันบังคับสแกน คิว อาร์ นะครับแล้วกดถัดไปนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าอ่ะมันจะมี Gmail ที่เราต้องการทำสองชั้นแล้วใช่ไหมครับที่ขึ้นในแอป Google แล้วก็มีเลข สอง ชั้นขึ้นละคราวนี้เราก็รีบใส่นะครับพอทานเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นการเปิดยืนยัน สอง ชั้นเรียบร้อยนะครับเวลาที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่นะครับมันก็จะขึ้น สอง ชั้นให้เราใส่ ซึ่งมันเป็นความปลอดภัยของรหัสที่สูงมากๆเพราะว่ารหัสส่วนใหญ่นะก็จะเป็นแค่ Gmail แล้วก็รหัสผ่านเลยแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลย แต่วิธีแบบนั้นเนี่ยมันเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กมากๆนะครับแต่การมี สอง ชั้นเนี่ยมันจะช่วยตรงนี้เยอะนะครับช่วยเยอะเลย และยิ่งเราใส่เบอร์ไปอีกเนี่ยโอ้โหคือเรียบร้อยนะเพิ่มเมื่อหนึ่งนาทีที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นวิธีการทำสองชั้นแบบเข้าใจแบบง่ายๆนะตามนี้นะครับเอาไปแล้วถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ไม่ยากใช่ไหมครับอย่าลืมทำตามคำเตือนด้วยนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกดติดตามนะก็ขอบคุณมากส่วนคนที่อยากจัดไอดีก็ไม่อยากดูรูปภาพเรารู้อย่างครับคุณไม่ต้องบอกนะแอด SATTA รีบพูดไปไหนเนี่ยไป